บ้านนี้น่าจะมีอายุประมาณ 2,000 ปี บ้านสมัยก่อนมันจะทำมาจากไม้ทั้งต้นเลยเนี่ย จากมุมนี้จะเห็นน้ำตกที่มีคนเดินลอดด้วยนะลำอื่นไปไกลเท่าไหนไม่รู้แต่ลำเรามาแค่นี้ ตรงนั้นอาจจะเป็นเจดีย์7ชั้น เค็มแข็งเหนียว สวัสดีค่ะพบกับ Bam Story ตอนนี้แบมอยู่ที่เมืองโบราณฟูหลงเจิ้น เป็นเมืองโบราณที่มีชื่อเสียงของมณฑลหูหนานเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยไป ตามบ้านเรือนมันจะมีลายไม้ฉลุที่เป็นลายจีนโบราณอยู่ตามบ้านนี้ บ้านนี้น่าจะมีอายุประมาณ 2,000 ปี แต่ว่าตามบ้านอะไรเงี้ยน่าจะมีอายุประมาณ100 ปี หมู่บ้านเขาก็มีการพัฒนาอยู่นะเนี่ยอันนี้ก็ร้านชานม ก็มีร้านใหม่ๆเข้ามาด้วย ทำเสมือนเลย
อะไร
หันไปดูดิ บ้านสมัยก่อนมันจะทำมาจากไม้ทั้งต้นเลยเนี่ย อันนี้ต้นซุนทั้งต้นเลย แล้วเขาก็จะเอามาลิ้นกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูการแสดงด้านในกัน
อะไรอ่ะ
หมูลมควัน น่าจะเป็นวิธีถนอมอาหารสำหรับคนสมัยก่อนน่ะ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านน้ำชานะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีน้ำตก แต่เสียดายเรามาช่วงที่น้ำตกแบบน้ำน้อยไปหน่อย แต่ก็สวยงามมาก ชอบตรงแบบมันเป็นหมู่บ้านอยู่ด้านบนแล้วก็มีน้ำตกลงมาด้านล่าง จากมุมนี้จะเห็นน้ำตกที่มีคนเดินลอดด้วยนั่น เดี๋ยวเราไปเดินลอดกัน เหมือนคลุกอะไรให้เข้ากันไม่รู้อะ เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กัน
อะไรอ่ะ เป็นไงบ้าง
เหมือนพายแล้วก็มีไส้ถั่วด้านในแล้วก็มีกลิ่นงาแล้วก็หวานนิดนึง
ดีไหม
ดี อันนี้คือบริเวณท่าเรือเดี๋ยวเราไปล่องเรือกัน เราอยู่บนเรือแล้วแต่ว่าเรืออีกอันลำหนึ่งลำเล็กกว่า ด้านหน้าเนี้ยเป็นวิวสะพานสวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองโบราณเฟิ่งหวงไฮไลท์ของที่เนี่ยคือไฟตอนกลางคืนเลยนะไปลงเรือกันเลยเขาเรือมาแล้วไปเร็ว ที่เนี่ยเขาจะไม่ใช้เครื่องยนต์กันนะเขาจะใช้คนพายเนี่ยพายอยู่ ฝนตก ลำอื่นไปไกลเท่าไหนไม่รู้แต่ลำเรามาแค่นี้ ตรงนั้นอาจจะเป็นเจดีย์7ชั้นที่อยู่กลางน้ำน่าเสียดายเรามาวันที่ฝนตก ด้านหลังแสงสีสวยมากเลย คนนิยมใส่ชุดพื้นเมืองมาถ่ายรูปกันเนี่ยเต็มเลย ร้อนร้อนมาก เป็นแบบหนมเหมือนข้าวโพดบดอะ
เหรอ
ร้อนมาก
ชิม
โอ้ร้อน จืดอะ จืดมาก
รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่มีรสชาติเลย ด้านนอกมันกรอบๆ ด้านในนิ่ม
มีรสข้าวโพดไหม
ๆ ลองชิมดูดิ เห็นไหมไม่มีรสชาติ ขึ้นไปบนชั้น2สะพานสายรุ้งกัน สายรุ้งแล้ว ตรงนี้มันก็จะมีเป็นแบบพวกขนมหรือว่าของที่ระลึกขาย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน
อะไรอ่ะ
เนื้อตากแห้ง ชิมแล้วต้องซื้อไหมเนี่ย มันคือเนื้อตากแห้งหรือไม่ก็ลมควันเนี่ย
รสชาติเป็นไง
เค็มแข็งเหนียว ชุดให้เช่าด้วย แล้วส่วนใหญ่มันก็จะมีเป็นแบบเนื้อตากแห้ง แล้วก็ อันนี้เป็น ผลไม้เคลือบน้ำตาล เป็นเหมือนตังเมอะไรอย่างงี้ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
อ๋อ
ทำทายดิ
ซาซา
ไหนลอง
可以长一点吗？
โชว์ให้ดูหน่อย มันเหมือนอะไรอ่ะ
อ๋อตุ๊กตั้มไง ใช่ปะ ร้านนี้ไงที่เขาบอก
รสชาติเป็นไง
มันเป็นแครกเกอร์แล้วเหมือนมัดเมลโล่ปะ
อะไรอ่ะ
คอเป็ด
ไหนชี้ดิ ชิมได้ไหมถามเขา
ชิมได้ปะ ได้เลย
โชว์โชว์โชว์ อ่ะชิม
เฮ้ยแต่รสชาติอร่อยนะ
แล้วมันเป็นยังไง
แต่เนื้อมันแบบ ไม่ชอบกินคอเป็ดอ่ะมันแข็งแต่รสชาติโอเค เป็นหวีที่ทำจากเขาสัตว์อ่ะ
ไหนโชว์
เนี่ยมันทำมาจาก มั้งนะไม่รู้อ่ะเห็นเขาประดับเต็มร้านเลย ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับฟูหลงเจิ้นกับเฟิ่งหวงที่นี่ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายไปละ
กินอะไรเนี่ย
ถังหูดูแล้วคนขายไม่อยู่ Yeah.
นี่ที่ปิดท้ายไปเนี่ย
เออ กัดไม่ได้อะ